เจ้วรรณค่ะ ตามรอยน้องลิซ่านะคะ อันนี้จะเป็นเมนูเย็นภูเขาไฟ สั่งกลับบ้าน สามารถแจ้งได้จดเมนูตรงนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้
233 บาท
คนเยอะมาก เจ้วรรณค่ะ คนเยอะเกิน รอน้ำเต้าหู้เย็นค่ะ โอ้น้ำเต้าหู้เย็น แค่ให้มาเป็นน้ำแข็งแล้วก็เป็นเต้าหู้เย็น เออ55 บาท นี่เมนูสั่งตรงนี้นะคะ มีน้ำเต้าหู้ร้อนเต้าหู้เย็น อันนี้ส่วนน้ำเต้าหู้ นมสด
270 บาท
นมสดแบบขวดไม่แน่ใจนะ